เอ็นทอมอีกแล้วค่ะ จริงจังมากเรื่องกิน นี่ หนึ่ง สอง สาม มันจะเค็มนิดนึงแต่เขาไม่ได้ให้กินน้ำซุปนะคะ
เออ
มันนี่ค่ะ
ไม่ให้ซดน้ำซุปนะคะ
เราจะถ่ายยังไง
อืม
อืม
กดซูมทำไม
อืม อุ้ยดีดีจริง ดีมาก
อืม
ดีไป ดีหม
อืม <laughs> ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่เอา มาเลย
ไหนลองดูสิ สิบ เก้า
พอแล้ว
แปด เจ็ดกินเลยค่ะหก ห้า
ไข่คือจะดำหน่อยนะ
อุ้ยดีมากเลย อร่อยเนาะอืม ยอดเยี่ยมมาก หมูก็มีอะไรก็มี
เนื้อเลิศมาก
กระทะมันตื้นนิดนึงขี้เหนียวไปหน่อย
เนื้อเลิศมาก
เนื้อดีมากเลยอ่ะ ออสเตรเลียกับ
ยู เอส
ฮะยู
กับยู
เอส เอ
เอส เอ
แล้วนี่อันไฮซาโทบอก
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
แต่ชอบอันนี้สุดนะ มันเป็นไม้ ตอนแรกว่าจะถ่ายแค่แบบลง story เฉยๆ
ตอนนี้คือเป็นคลิปแล้ว
อาเธอถ่ายมา
อ่ะ
ให้ฉันเห็นแบบเต็มๆก็หน่อย
อ่ะ
ขอลองชิมเนื้ออุสาดูบ้างนะคะ
อ่ะเริ่มเลย อุตส่าห์
จุ่มหนึ่ง จุ่มสอง จุ่มสาม สี่แล้วกัน ไข่เกรดทานดิบได้ เขาเป็นน้ำจิ้มอะนะคะคลุกนานไม่ใช่อะไรมันร้อน มันจะดาดปาก
ดี ดีไหม เลิศ ไม่ร้องไห้นะ
อร่อย อร่อยมากเลย
ส่งเขาเล่าลือไปอะ
เข้าใจแล้วสมคำล่ำลือเข้าใจแล้วว่า
ต่อคิวตั้งแต่ตอนแรกเขาจะไม่ให้คิวด้วยนะ เขาจะไล่กลับบ้าน
อืม
เกือบไม่ได้กิน
ด้วยความแบบโมโหหิวอะเนาะก็เลยแบบขอกินหน่อยขอขอต่อคิวก็แล้วกัน
ขอลองเออขอต่อหน่อย
ต่อคิวประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
คือพนักงานอ่ะไม่ให้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาคำนวณคนที่มาต่อแล้วก็ ตอนนั้นมาต่อทุ่มครึ่งอะค่ะเหลือคิวสามสิบหกคิวยังไม่ได้ทาน
อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่า น่าจะไม่ทันแล้วครับอะไรอย่างนี้เขาก็เลยไม่ให้
ใช่ คนส่วนใหญ่เลือกยอมแพ้ แต่ไม่ใช่เรา เออ อันนี้คือกลิ่นห้องน้ำหรืออะไร ฉันล้างห้องน้ำนานแล้วนะ
ไม่ไม่เขา
เนาะ
เขาถูเขาถู
ความสะอาดค่ะ สุขอนามัยสำคัญมากๆเลยเนาะ
อืม
อีกสักคำหนึ่งเนาะก่อนลากันไปนะคะ กล้องเริ่มไม่รับฉันแล้วนะ
อืม
เมื่อสักครู่นี้เนื้อ ยู เอส เอ เนาะ
อันนี้เนื้ออะไร
รอบนี้เนื้อ ออสเตรเลียค่ะ มาค่ะ หนึ่ง สอง สาม มันบสุกเลย เนื้อสามารถทานดิบได้
เขาไม่ให้กินดิสุกไงเออกินดิบได้ เกรดเกรดไข่ต้องเป็นเกรดที่ทานดิบได้เท่านั้นนะคะอย่ากินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ใช่ไข่ตลาดนัดแล้วมัน
เคยกินมาก่อนตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะไข่ตลาดนัด
มันต้องเป็นแบบฟาร์มปิดอะเนาะแบบราคาสูงนิดนึง
อร่อยอ่ะไข่ดีมากๆเลย
เหมือนมันมีเปลือกอะมันจะมีเปลือกเขาจะติดสติกเกอร์ไว้อยู่
เข้าใจเลย ใช่ทุกคนก็รู้หมดแล้วแหละเพราะว่ามันดังมากเมื่อวันนี้สองวันที่แล้ว
ใช่ ดีมากค่ะต้องมาเนาะแต่ว่าสาขาก็ครั้งอาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วยังไงครับคุณ
จะไปกินโมโม่นี่แหละค่ะ
อืม
กระเทยก็ search มาบอกว่าใกล้ที่สุดที่พักเราก็จะเป็นเดอะแจ๊สที่ลาดปลาเค้า
อืม อืม ลาดปลาเขาเป็นยังไงคะ
ไปถึงก็คือตอนนั้นทุ่มหนึ่งแหละ
ห่อน
สรุป
เขาปิดสาขาตั้งแต่ปีหกหนึ่งค่ะ
ปิดสาขา
ทำอะไรกันคะ ไม่กินแล้วมันร้อน
ก็เลยได้ไปกินแม็กบีฟก็โอเคอันนั้นก็ไม่ได้ผิดหวังค่ะ
แล้วดีก็ดี หมูอันนี้หมูต้องแบบต้องรอให้มันสุกเลย
ถ้ากินดิบๆจะหูดับนะคะ
อะ
<laughs> อันนี้ก็ไม่ได้กินแล้วนะอันนี้คือ
อ่ะ
เริ่มแล้วเหรอ
เออ
น้ำซุปก็จะเริ่มแบบ
เอ๊ะทำไมเราถ่ายคลิปนานจัง
สี่นาทีแล้วอ่ะ
เอออันนี้อะไรจ๊ะ
เติมน้ำซุปหน่อยอันนี้น้ำดำค่ะแต่ที่เราไม่ควรจะเทน้ำดำลงไปทั้งหมดนะคะเพราะว่ามันจะเค็มมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องเทน้ำ
อันนี้เป็นน้ำเปล่าปะ
อะไรน้ำน้ำน้ำเปล่าค่ะเชิงว่าน้ำเปล่าไม่
อืม
นะคะเทลงไปผสมไม่ให้มันแบบเค็มรสชาติเค็ม
อ้าวแล้วใส่หมูอยู่อะ
คือถ้าเรา คือถ้าเราเค็มอ่ะเราก็จะซดไม่ได้ไง
มันไม่ได้ให้ซดตั้งแต่ต้นเขาไม่ได้แบบ
เออ
ผลิตมาเพื่อซดหมูกินไข่ดิบไม่เอาหมูกินพอนสึดีกว่า
อ่ะ อ่ะคอนสึ อ่ะ
ไม่ได้
<laughs> ทำไมต้องเอาลิ้นแตะแผ่นโมจิไปไหนแล้วเมื่อกี้ แผ่นโมจิ อยู่ไหนอะชิมให้ดูหน่อย
อ่ะ
แผ่นโมจิไปไหนแล้ว
กินแผ่นโมจิก่อน
<laughs> หาย ใส่อะไรลงไปหายหมด แผ่นโมจิไปไหนวะ หายนะคะแผ่นโมจิหายล่าสุดหาไม่เห็น
แผ่นโมจิคืออะไรก่อนมีไดฟูกุด้วยน่ากินมาก
ไอ ไอสี่เหลี่ยมอ่ะ ไดฟูกุที่นี่เลิศค่ะไอติมก็เลิศต้องมาเนื้อก็ดี
แล้วเราก็จะมา ถ่ายคลิปดูควานหาแผ่นโมจินี่เหรอ
ความหาโมจิไม่เห็นนะคะล่าสุดโมจิหายไปแล้วหายไปจริงๆอยู่กับกระเทยแน่นอน อยู่กับจานเธอหรือเปล่า
ไม่ได้ตก
อันนี้อะไรอ่ะ
เผือก
ไม่รู้ หายแล้วค่ะล่าสุดหายจริงๆหักเอาลงก็หาย
โมจิมันละลายในน้ำหรือเปล่า
ไม่ไม่มันจะเป็นแบบนิ่มๆเละๆเลยอ่ะ
อันนี้มันหมูยอแต่ไม่รู้คืออะไรแต่ก็น่าอร่อย
น่าจะเป็นเต้าหู้หรือเปล่า เอาไข่
ขอไข่เพิ่มได้ไหมครับสี่
เอาไข่เพิ่มค่ะสี่ฟอง
สี่
ค่ะ อ่ะพอแล้วมั้ง หาไม่เจอแล้วแหละ
แผ่นโมจิอ่ะแผ่นโมจิอ่ะ
เนี่ย มันจะแบบหนึบหนึบอะค่ะมันเป็นมันคือแป้งโมจิเนาะแต่ว่าเขาเอามาใส่ในนี้ก็คือไม่เห็นแล้วแหละตอนเนี้ย ไม่ได้กินนั่นเอง
ไม่น่าไปจริงๆเลย
อยู่ในจานเธอนั่นแหละเธอลองควานดูซิ เหลี่ยมๆเล็กๆ ตอนนี้น่าจะหายไปแล้ว
ไม่มีเอาแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
มันคืออะไรก่อนตอนแรกที่จะถ่ายลงแบบ story ที่เสร็จแต่ตอนนี้คิดประมาณ ห้า นาทีแล้วนะคะ เป็น
เราจะลง YouTube
กินวาไรตี้แล้วกัน กินวาไรตี้เนาะบ๊ายบายค่ะ
บายค่ะ